ทุกคนคะ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีกว่ากันนะคะ คืออย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปใช่ไหมคะว่าล่าสุดเนี่ยหวานได้ซื้อ Louis Vuitton Neverfull มา ซึ่งหวานก็รู้สึกว่าเออ มันใช้งานได้ใบใหญ่อย่างเงี้ยดูสิทุกคนจุของได้เยอะ และที่สำคัญก็คือมีน้องคนเนี้ยเป็นใบเล็กๆ เราก็รู้สึกว่าเออคอลเลกชันเนี้ยน้องซื้อใบเดียวก็พอแล้ว แต่มันไม่เท่านั้นค่ะ เมื่อเรามีโอกาสจู่ๆน้องก็มาให้ถึงที่เลย เราก็ได้อีกหนึ่งใบนะครับ เป็นรุ่นเนี้ยก็เป็นรุ่นหนึ่งที่หวานอยากได้แต่หวานน่ะอยากได้ใบเล็กไซส์ยี่สิบ แต่อยากได้สีขาว แต่สีขาวไม่ทำไซส์เล็ก เขาทำไซส์นี้มาเลยค่ะแม่ นี่ก็คือรุ่น Speedy ไซส์สามสิบ นะคะทุกคน แต่เห็นไหมมันก็น่ารักก็เธอ ไซส์เนี้ยมันน่ารักตรงที่ว่าข้างในเนี่ย เป็นยีนด้วยนะ สวยมากแล้วก็แบบหนังนุ่มมาก มันเป็นทรงที่แบบยูยูได้อย่างเงี้ย และที่สำคัญเธอ มีสายขึ้นไหล่พอแบบขึ้นไหล่ปุ๊บน่ารักเลยอ่ะ เธอดูดิ น่ารักเลย ฉันเลยรู้สึกว่าแบบ ก็ต้องเอาป่ะ ทุกคนคะ ช่วยคอมเมนต์แบบพลังบวกให้หวานหน่อยได้ไหมคะว่าหวานควรจะไปต่อที่ Speedy รุ่น ยี่สิบ หรือว่าเราจบแค่สองใบนี้ก็พอแล้ว เราก็เจ็บหนักแล้ว